พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ศิลปะ สาระดนตรี
ดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์ นักเรียนครับ การแสดงนาฏศิลป์ไทยส่วนใหญ่จะมีการนำเครื่องดนตรีมาประกอบการแสดงเพื่อให้การแสดงนั้นมีความสนุกสนานและเป็นที่สนใจ ซึ่งการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์ไทยมีดังนี้ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงโขน การแสดงโขนจะใช้วงปี่พาทย์บรรเลงประกอบการแสดง เช่น ตอนพระรามและลิงยกทัพ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงรำและระบำ การแสดงรำและระบำ ก็จะมีการนำดนตรีมาบรรเลงประกอบตามลักษณะของการแสดง เช่น การแสดงระบำศรีวิชัย ก็จะมีการนำเครื่องดนตรีประเภทซอต่างๆ ของวงใหญ่ มาใช้บรรเลงเพื่อให้การแสดงมีความสนุกสนานนะครับ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงพื้นเมือง การแสดงพื้นเมืองจะใช้ดนตรีพื้นบ้านมาบรรเลงประกอบเพลง ซึ่งดนตรีที่ใช้บรรเลงนั้นจะแตกต่างกันไป ตามแต่ละภูมิภาค เช่น การแสดงรำเถิดเทิงของภาคกลาง จะใช้กลองยาวมาร่วมบรรเลงประกอบการแสดง การแสดงต่างๆของภาคเหนือจะใช้วงดนตรีประเภทสล้อซอซึง มาร่วมบรรเลงในการแสดงนะครับการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงละคร การแสดงละครประเภทต่างๆ จะต้องใช้ดนตรีบรรเลงประกอบการแสดง เพราะในการแสดงละครจะมีการร่ายรำ การขับร้อง จึงต้องใช้ดนตรีบรรเลงประกอบจังหวะในการแสดงนะครับ